Run.
สวัสดีค่ะ เจอกันกับ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะ วันนี้ ไมค์ก็อยู่กับ Ford Ranger XLT เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ 900,000 กับ 2,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.260 แรงม้า 385 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้จะมีถึง 6 สีให้กับลูกค้าเลือกเลยนะคะ ก็จะมีสีดำ สีขาว สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีแดง และก็สีน้ำเงินนะคะสำหรับนะคะคันนี้นะคะลูกค้าก็ไม่ได้ตกแต่งเยอะนะคะ แต่ก็เน้นในเรื่องตัวสปอร์ตนะคะ ก่อนที่ไมค์จะพาไปดูนะคะ ชุดแต่งกันนะคะไมค์จะพาลูกค้ามาดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าห้องเครื่องของเรามี warranty รับประกันอะไรยังไงบ้างนะคะ ค่ะสำหรับแบรนด์อื่นไม่มีแต่แบรนด์ Ford มีนะคะ เขาก็จะเป็นโช้คคู่หน้าแบบนี้เลย ก็สะดวกสบายนะคะ ต่อลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับนะคะการ warranty รับประกันของ Ford เราจะรับประกัน 3 ปีหรือว่า 100,000 โลนะคะ พร้อมมีบริการนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ลูกค้านะคะ ถึง 3 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยฟรีนะคะ ค่าแรงนะคะ เช็คระยะนะคะ ให้กับลูกค้าถึง 5 ครั้งเลยนะคะสำหรับตัวในห้องเครื่องของเขานะคะ จะจัดเป็นบล็อกที่สวยงามมากๆเลย แยกสัดส่วนนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ตัวเครื่องของเราจะขึ้นสูงหน่อยเพราะของเราจะสามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรนะคะสำหรับแบตเตอรี่ของเราก็รับประกันนะคะ ให้กับลูกค้าถึง 2 ปีเลยนะคะ ก็คือห้องเครื่องก็คือสวยงามมากๆเนาะ ค่ะสำหรับนะคะ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะที่ลูกค้านะคะใส่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็จะมาเป็นตัวนี้เลยสกู๊ปนะคะ จะทำเป็นสี two-tone สีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นตัวเตี้ยนะคะสกู๊ปลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยากได้เป็นตัวสูงหรือว่าเป็นฟิตนะคะ เต็มฝากระโปรงอันนี้ก็แจ้งกับไมค์ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบดำด้านให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพราะคันนี้จะเน้นดำทั้งคันเลยนะมาพร้อมกระจังหน้าเป็นทรงของ Raptor นะคะ จะเป็นตัวฟอนต์ FORD นะคะ เป็นตัวสีดำนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะอยากได้สีไหนที่ตัดกันก็สามารถแจ้งกับไมค์ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้ชุดแต่งเป็นหน้า F Wide Body อันนี้ก็แจ้งกับไมค์ได้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ เขาจะมีคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ก็คืออุปกรณ์เขาครบครันอยู่แล้วนะคะ สำหรับตัวยางของเรานะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์นะคะ AT3 ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็สามารถเลือกซีรีส์ได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ เป็นของ Marvel นะคะ จะเล่นเป็นตัวสีดำขีบเงินนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆ เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้ว เป็นตัวเห็นหมุดให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวครอบแก้มนะคะ หรือเบ้ารองมือครอบมือจับนะคะ ไมค์จะปิดเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ มาจากโรงงานเขาก็จะมาเป็นสีโครเมียม แล้วก็เป็นสีดำเงา แต่ไมค์ก็จะปิดให้หมดเลยนะคะ ออกรถกับไมค์นะคะ อย่างที่ไมค์แจ้งทุก ๆ ครั้งเลยนะคะ เราจะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ให้กับลูกค้าอย่างดีนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดทั้งสี่ด้าน ติดตั้งเป็นราวหลังคาสีดำด้านเช่นกันนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ เราก็จะใส่สติกเกอร์เป็น Highlander ตัวนี้ให้กับลูกค้าทั้งสองฝั่งนะคะ เพราะลูกค้าจะไม่ชอบในส่วนของลายสติกเกอร์เยอะนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ เข้ากันกับตัวไฟหน้ามากๆเลยนะคะสำหรับตัวกันชนนะคะ จะเป็นกันชนเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ครอบกระบะท้ายปลายดาบให้กับลูกค้านะคะ liner ของเรานะคะจะเป็น liner แท้นะคะ ติดตั้งจากศูนย์นะคะ แล้วก็กระบะของเรานะคะ สามารถรับน้ำหนักนะคะได้ถึง 1.3 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ คือใส่เข้าไปเยอะๆนะคะฟอร์ดเราแข็งแกร่งอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะช่วงล่างของเราจะดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวไมค์จะพาลูกค้านะคะ มาดูออปชันภายในสักหน่อยละกันเนาะ เพราะว่าไม่ได้พูดถึงนานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม central lock นะคะ จะใช้เปิดปิดประตูแล้วก็เวลาเติมน้ำมันที่เดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้ ปลดล็อกเปิดนะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะคะ ของเราก็จะมีไฟเป็นออโต้ได้นะคะสำหรับตัว XLT นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่พับกระจกนะคะ แล้วก็ปรับกระจกทั้งหมดเลย สำหรับตัวพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เขาก็จะหน่วงนะคะ ตามความเร็วของเรานะคะ ปุ่ม cruise control นะคะ ปุ่ม multifunction นะคะ ก็สามารถควบคุมได้ที่นี่เลยนะคะ นี่เลย เราอยากดูข้อมูลการเดินทางหรือเราจะตั้งค่านะคะ ก็ดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ iOS หรือว่า Android Auto ได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ฟังเพลงรับโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็มีบริการนะคะ ช่วยเหลือ ฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แต่ลูกค้าต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ถึงจะใช้งานได้นะคะ ระบบความปลอดภัยของเขานะคะ เขาก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ให้กับลูกค้าถึง 2 ลูกกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับระบบนะคะ ป้องกันล้อล็อก ABS นะคะ กระจายแรงเบรก EBD นะคะ ป้องกันการลื่นไถลป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ เข้ามาในรุ่นนี้นะคะ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงและระบบแอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาอย่างที่ไมค์บอก คอนโซลของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ภายในนะคะเขาจะเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยก็คือดูหรูมากเลยดูสปอร์ตมากเลยนะคะ จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ก็คือทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ กว้างด้วยนะ ห้องผู้โดยสาร โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหน้านะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับตัว Ford Ranger XLT นะคะ แต่งไม่เยอะแต่ดูดีนะคะสำหรับคันนี้ไมค์ก็ไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดระยองนะคะ ก็คือน้องเปารอรับรถอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นนะคะ หรืออยากได้ชุดแต่งแบบไหนก็โทรหามาได้เลยที่ 0892424073 นะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากติชมยังไงนะคะ ก็ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะไมค์ก็น้อมที่จะไปแก้ไขนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ